ชั่นโชว์ภาค2นะครับก็อาจจะเห็นว่าหน้าผมมันเป็นสีอย่างนี้แล้วภาพมันใสไปนะไม่เป็นไรครับช่างมัน มองไม่เห็นนะมันต้องใช้อุสภาพ HD HD โอ้โอ้หนักเลยเนี่ย จาก part ที่แล้วนะแฟชั่นหมาดำได้จบลงไปนะครับ คราวนี้มาแต่งตัวดีๆกันเปล่า
เออ
เอา part ที่แล้วนะแต่งแบบแย่ๆนะคราวนี้เอาดีๆบ้างนะครับ
ตายก่อนแล้ว
โอ้โห เหมือนไอ้นี่เลยพาฟอร์เมอร์แยกร่างแยกส่วน
โอ้
ปืบ มาแต่งดีๆแล้ว
ว่าใส่ด้วยกัน ลดตัวขาวไปมันไม่เหมือนจริงนี่อย่างนี้
ตัวนี้ เยี่ยม หน้าครับหน้าคิดว่าหน้ายังไงมันถึงจะเข้ากับไหมเนี่ย นี่แหละเจ๋ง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 ละ
เฮ้ย
เจอ
เฮ้ยมันเอามาจากไหน
อุ้ยอุ้ยกระดูกหัวฟักทอง เฮ้ยมันดูยังไงยังไงอยู่แล้วเนี่ย
ต้องเป็นนางฟ้า นี่เราจะแต่งแบบเท่ๆเลย บันไดบินได้เลย
อ้าวโอ้โหเป็นสี่เหลี่ยมกายพร่างชึกชึกจึกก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 ึก
หลอกขึ้นมาทันที
นี่ ครับทำวุฒิศักดิ์ก็เป็นอย่างนี้ ยังไม่ทำวุฒิศักดิ์ตัวเป็นเหลี่ยมไงทำวุฒิศักดิ์ว่าเป็นอย่างนี้เลยมีกล้ามมีแขน แขนขา
ดู ดูให้เต็มตานะ
เยี่ยม
เยี่ย
ไงวุฒิศักดิ์คลินิก
ม
เจ๋งจริงภายใน5 วิ
บินได้อ้าวบินไม่ได้
มันไม่ได้ โอ้โหมันหุ่นยนต์ iPad โอ้โหพกดาบไปนะโหดแล้วเนี่ย
เอาอะไรดีสองอันนี้
<laughs> เหมือนเอาอะไรสักอย่างไปปักไว้ในหัวเลย
อ้าวตัว
อ้าว ตัวอะไรเนี่ย
กลายเป็นตัวอะไรแล้วเนี่ย
นี่ไงแต่งมากไปก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ออกอะ
โอ้ยหัวแม่งเลย
เอ้ยหัวแม่งเลย ต้องไปเติมผมหน่อยละ
อันนี้ไปบวชมา ไปบวชมา
บวชให้พ่อแม่มา
ใช่บวชมาบวชมาเมื่อกี้ไปบวชมาครับอ่ะนี่ไงเปลี่ยนร่างแล้วแก๊ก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  ตุ๊บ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 นี่เป็นเหมือนเดิมแล้วครับผมงอกอย่างเร็วเลย เมื่อกี้ไปอีนี่มาเฉยๆบวช แอบมาคิงแอบมาคิง
เป็นคิงครับ เป็นคิงในสวรรค์
ไปเอาหมวกกัน
ไปเลย
โอ้หมวกนี่เอ้ยเอ๊ะตัวอะไรเมื่อกี้ อ๋อตกใจตกใจตกใจ
เป็นหญิงว่ะ มันน่าจะมีร่างกระดูกนะ
มันต้องมีเดี๋ยวมันต้องมี
เราลองหาร่างกระดูก
เมื่อกี้เห็นคนเขาลากกระดูกกันอ๋อวันนี้มันโอ้โห อะไรวะน่ะเอ้ยแต่งเซนเตอร์แมนดิ
เออใช่แต่เราไม่มีหน้านะ
มันต้องไม่มีหน้ามันต้องเลือกมันต้องดูหน้าก่อนว่าทำยังไงไม่มีหน้า
ต้องไม่มีหน้า
แบบนี้จะเงียบๆหน่อยนะมันไม่ค่อยมีเสียงสักเท่าไหร่
ถ้าอยากให้มีเสียงเนี่ยผมพาไปนะครับ
อย่าเลย <laughs> อย่าเลย
เฮ้ยแต่งชุดใหม่ดีกว่า
โอ้โห
ว้า
มาเป็นสกายริม
ว
มาตรงนี้นะครับ เสียงจะดังที่สุดนะ ไม่คือเราไม่เข้าใจนะ <laughs> เดี๋ยวเครื่องเจ๊งหรอก มันมีหลายเพลงครับเนี่ย แล้วสเต็ปนี่ใช้ได้แล้วเนี่ย ก็คือไม่เข้าใจนะเรายืนหน้าเรายืนหน้าลำโพงมันไม่ได้ยินเฮ้ยกล้อง
ดาราดารา ดารา
แชะ เฮ้ยเดี๋ยวเราซูมออกเลยดิ ซูมออกหน่อยจี ซูมออกนี่คือมันไม่เห็นกล้องเหรอ เวลาถืออะถ้าซูมออกแล้วเห็นกล้องเนี่ย เห็นปะ เยี่ยมเห็นซูมออกเห็นกล้องเลยแต่งเป็นไอ้นี่ดิไอเนี่ยรู้จักเปล่าเอาลาดอะ
อ๋อ
เคยเล่นเปล่าไม้อะชื่อไม้หรือชื่ออะไรไม่รู้อะ แต่งเอาลาดดิ
แป๊ก
โย
ฮ่า มาแล้ว นี่ stop หยุด หยุดโอเค
โอเค
ให้เท่าไหร่ดูดิ
ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่ ไม่อุ้ยไม่ให้เลยเหรอ
98โอ้โห
โอ้นี่เป็นคะแนนที่เราได้เยอะที่สุดเลยเนี่ยนอกจากไอหมาแล้ว
ใช่ เดี๋ยวลองแต่งหมาย
<laughs>
ดูดิมันจะให้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ถึง50หรอกมั้ง
เราเป็นคนโหวตบ้างดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยไปไหน
คนโหวต
เรามาที่นี่แล้วนะโหวตให้ศูนย์โหวต เหรอ กรรมการมาแล้วมาเราจะให้คะแนนเอ้ยนั่งผิดด้าน
ให้คะแนนให้คะแนน
ให้
โอ้100
เฮ้ยแม่งธรรมดา
เออธรรมดาทำไมมันให้เยอะ
มันแต่งธรรมดา ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไปละไปละ
ศูนย์เว้ย กากชิบหายเลย
มันเป็นยูนิฟอร์มธรรมดา
เดินไปไหนเลยยังไม่ให้คะแนนเลย
เดินไปไหน
<laughs> ไปหยุดอะไรเนี่ย
กลับบ้านแล้วยน กาม จากได้เซตที่เราแต่งกลับไปเนี่ย
ไม่ได้ตัว
ดูกี่คะแนนดิ50 50 50
50
พอดูหน้ามันดิหน้ามันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
เฮ้ย50
เออ50 50 50
ไปแล้ว ให้50แล้วไปเลย
50
อ่ะถ่ายรูปตัวเอง แชะ
เฮ้ยใครตามวะ
ไหนไหนไหน แชะ
เออแชะทีนึง
แชะแม่งเลย แชะ เอ้ย
โอ้ โอ้ดูหน้า โอ้ดูหน้าบุคคลคนนี้
ว้าวเราต้องไปแต่งบ้างสิ
เออไปไปไปลอง
โอเค
นี่คือผลลัพธ์นะของการแต่งหน้านะครับ <laughs> บริษัทคลินิกทำเอง เฮ้ยแต่งสกายริมเปล่า
ไปแลบลิ้นใส่มันดีกว่าฮะ
แต่งกายริมเปล่า แต่งสกายริมเปล่าไอเนี่ย
เจ็บปะ
ใส่เกราะแล้วก็ใส่หมวก นั่นแหละสกายที่ของแท้
โอเค
ระวังเลยเป็นหัวเหม่งอะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
โอ้โอ้ติดเลดสกายริมรุ่นไหนมาแลบลิ้นเนี่ย เปลี่ยนหน้าเถอะเปลี่ยนหน้าเถอะคิดว่านะสกายริมที่เขาใช้ดาบเทานี่หว่า สกายริมมีธนูครับแต่อันนี้มันไม่มีธนูครับก็ปล่อยไป
ต้องใช้หน้าอย่างนี้
เปลี่ยนหน้าเถอะเปลี่ยนหน้าเถอะ
หรือหน้าโหด
สกายริมนี่เขาโหดปะ เออ
โอ้ยโหดเกินไป
โหดเกินไป
ประมาณนี้ก็พอ
หน้านั้นเปล่าอันที่สามอันที่สามเออนั่นแหละ
เออหน้านี้หน้านี้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยังไม่ทันได้เปลี่ยนเลย นี่ต้องอย่างนี้ครับอ้าวไม่มีหน้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย Slenderman
เอ้ยแต่งเซนเตอร์แมน
ชุดสีดำ
ชุดสูทชุดสูทชุดสูทมา อ้าวกึกกึก กึก กึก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 อ้าวไม่ฟิวชั่นเหรอ เปลี่ยนสูทดิ มันมีสูทแล้วแต่ชุดเกราะมันบังอะ ต้องไปตายแล้วละมั้ง
ไม่ตายก็แค่ ทำอย่างนี้
เออลงมันได้ เอ้ยเกาะลงไม่ได้
อ๋อ
รันกดรันกดรัน กดคำว่ารันอะ เอ้าไม่ได้เหรอ โอ้ คำว่ารันคำว่ารันเราวิ่งไปตรงเกาะมันต้องมีให้ลบเซต
เออใช่ใช่มันมีให้ลบอยู่
ใช่กดคำว่ารันดิจะวิ่งนะเราตัวเราจะวิ่ง นะครับ
นี่ไงคนธรรมดา เฮ้ย
เอ้ย ที่เหลือก็ให้ชุดขาวให้หน้าขาวหน้าขาว
ขอหน้าขาวที่สุดเลยฮะ
อ่าฮะ เหลือแค่หน้าขาวขาวซีด เอ้ยมันไม่ขาวอะ
มันก็ต้องขาวเนี่ย ขาวประมาณไหนประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้
ขาวสุดอะเออขาวสุดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแล้วกัน
ประมาณนี้ เนี่ย
Slender Back เอ้ย
เอ้ย
what the ไม่ไปย้อมสีใหม่ดีกว่า
สีเดียวไปเลยอะ
โย
ถ้ามันให้คะแนนน้อยจะบอกว่าคุยเลย
โย เอ้ยคุ้นเปล่า เงียบเงียบกรรมการเงียบ
เงียบเหรอเงียบเหรอ บอกให้เลย
Make the boss ให้เยอะ
บอกว่าอะไร
ทำเยอะอะไร เดินรอครับเดินรอให้คะแนน
สวยอะไรอะ สวยเอาเศษอะ
Because I said ฉันเสียใจ
อ้าว
You said KK 10กลับบ้านทิวเกลเดย์เจอปืนครับชอบที่ผมกดไลค์ subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ